สวัสดีค่ะ พบกับครูนกลันลา คลิปนี้นะคะจะทำประกอบ Fit for Life นะคะจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการฝึกโยคะเพื่อสุขภาพด้วยกันเลยนะคะ เรามานั่งนะคะในท่าสุขอาสนะค่ะ ขาขวาอยู่ด้านนอกค่ะ ซ้ายอยู่ด้านในค่ะ ขยับนะคะโน้มตัวไปด้านหน้านะคะ ใช้มือสองข้างโกยเนื้อที่ก้นนะคะขึ้นและนั่งด้วยกระดูกรองนั่งค่ะ วางข้อมือนะคะหงายมืออยู่บนหัวเข่าหมุนไหล่ไปทางด้านหลังโน้มไหล่ลงคางขนานกับพื้นค่ะ หลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้า หายใจออก ขณะที่เราหายใจเข้านะคะ ให้ท้องพองขึ้นมา และหายใจออกท้องแฟบ พยายามดึงสะดือเข้าใกล้กระดูกสันหลังค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลายใบหน้า ผ่อนคลายคอ ผ่อนคลายบ่า ผ่อนคลายไหล่ค่ะ หายใจเข้ายกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะค่ะ หายใจออกลดแขนลง หายใจเข้ายก หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกพับตัวลงไปทางด้านหน้านะคะ วางมือลงไปทางด้านหน้าและเดินมือไปให้ไกลที่สุดนะคะ แล้วกดในส่วนของข้อศอกลงค่ะ ผลักอกลง ก้นชิดติดพื้นไว้ หายใจเข้ายกตัว เดินมือกลับมา พร้อมกับยกแขนขึ้นเหนือศีรษะค่ะ หายใจออกพับตัวลงไปทางด้านขวาค่ะ วางมือข้างขวาลงนะคะ และกดข้อศอกลง กดไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ เหยียดแขนข้างซ้ายไปให้ไกล หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาตรงกลาง ยกแขนขวาขึ้นมา หายใจออกวางมือซ้ายลงค่ะ กดข้อศอกลงและเอียงตัวไป หายใจเข้ายกขึ้นมายกแขนซ้ายตามขึ้นมาด้วยนะคะ หายใจออกหมุนตัวบิดตัวไปทางขวาค่ะ วางมือขวาไปทางด้านหลัง แขนซ้ายดันที่เข่าค่ะ และบิดตัวไป หายใจเข้าหมุนตัวกลับยกแขนขึ้น หายใจออกหมุนตัวไปทางซ้าย มือซ้ายวางด้านหลัง มือขวาดันที่เข่าข้างซ้ายบิดตัวตามไป หายใจเข้าหมุนตัวกลับยกแขนขึ้นมา หายใจออกลดแขนลงค่ะ เลื่อนฝ่าเท้านะคะประกบกัน แล้วมือประสานกันจับที่ปลายเท้ากระพือเข่านะคะแล้วก็ตบลงที่พื้นพร้อมแล้วเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ค่ะรวบเข่าชิดติดกันค่ะ กอดเข่า ก้มศีรษะลง 4 3 2 และ 1ค่ะเงยหน้าขึ้นมา เรานั่งนะคะในท่าเทเบิลนะคะ วางมือให้อยู่ใต้หัวไหล่นะคะให้อยู่ใต้หัวไหล่และหัวเข่าให้อยู่ใต้สะโพกค่ะ ปลายเท้าจะตั้งขึ้นหรือจะราบก็ได้นะคะตามถนัดได้เลยกดหน้าอกผลักลงค่ะเงยหน้าค่ะแขนเหยียดให้ตึงหายใจเข้าหายใจออกโค้งหลัง หายใจเข้าดันขึ้นมายกหน้าดันอกลงยกหน้าขึ้นหายใจออกโค้งหลัง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออก อีกหนึ่งรอบค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ตั้งปลายเท้าแล้วยกสะโพกขึ้นมา ยกส้นเท้าค่ะสลับกันซ้ายขวาไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะค่อยๆเดินเท้าเข้าไประวางมือ แล้วยกตัวขึ้น แยกเท้าสองข้างออกนะคะ โยกสะโพกซ้ายขวา 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะลำดับต่อไปนะคะเราจะทำในส่วนของท่าสุริยนมัสการยืนนะคะให้ปลายเท้าห่างจากขอบเบาะด้านบนนะคะประมาณ1เท้า นิ้วโป้งเท้าชิดติดกันนะคะส้นเท้าแยกออกจากกันเล็กน้อยนะคะแล้วให้เก่งต้นขาด้านหน้าม้วนก้นกบเข้าค่ะเขม่าท้องหมุนไหล่ไปทางด้านหลังและลดไหล่ลงสายตามองตรงไปทางด้านหน้าคางขนานกับพื้นค่ะอยู่ในท่าตาดาสนะหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้า หายใจออกพนมมือกลางหว่างอกนมัสการลาสนะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นเหนือศีรษะค่ะท้องแขนแนบหลังใบหูผลักสะโพกไปทางด้านหน้าค่ะ ไปให้ได้มากที่สุดนะคะหรือเท่าที่เราทำได้ หายใจออกเขม่าท้องพับตัวลงมือวางข้างเท้าด้านนอกนะคะวางไม่ถึงให้จับที่ข้อเท้า พยายามนะคะให้สะโพกอยู่เหนือส้นเท้าอุตนาสนะนะคะท่านี้ย่อเข่าลงค่ะ แล้วถอยขาขวาเท้าขวาไปให้ไกล วางเข่าขวาลงปลายเท้าขวาลาบหัวเข่าข้างซ้ายงอไม่เกินปลายเท้าตัวเองนะคะกดสะโพกลงต่ำค่ะหมุนไหล่ไปทางด้านหลังและเงยหน้าขึ้น อัฏฐอัญชเนยาสนะหายใจเข้า กลั้นหายใจตั้งปลายเท้าขวายกเข่าขวาลอยจากพื้นขึ้นมาเล็กน้อยเกร็งลำตัวไว้นะคะแล้วถอยเท้าข้างซ้ายคู่เท้าข้างขวาในท่าแพลงในท่าแพลงให้โก่งสะบักขึ้นมา และหายใจออกวางเข่าลง วางอกระหว่างมืองอศอกแนบลำตัววางคางลงไปนะคะในท่าอัสดังคนมัสการลาสนะ หายใจเข้าสไลด์ลำตัวไปทางด้านหน้าค่ะปลายเท้าราบพื้นหมุนไหล่ไปทางด้านหลังยกสะดือขึ้นพ้นเบาะขึ้นมาไม่เกิน2นิ้วค่ะ ครอบบ้าโพสนะคะหรือผู้ชงคาสนะหายใจออกดันตัวค่ะตั้งเข่าตั้งปลายเท้าและผลักสะโพกไปทางด้านหลังเหยียดขากดส้นเท้าลงค่ะพยายามนะคะเหยียดแขนผลักไหล่ไกลใบหูสายตามองไปที่นิ้วโป้งเท้านะคะกดส้นเท้าลงถ้ากดส้นเท้าลงไม่ถึงให้ขยับเท้าขึ้นมาด้านหน้าได้เล็กน้อยค่ะหรือถ้ารู้สึกตึงบริเวณต้นขาด้านหลังมากๆให้งอเข่าได้นิดนึงแล้วผลักไปนะคะนิ้วมือทั้ง10นิ้วกดลงไปที่พื้นอโดมุขสวานาสนะหายใจออก หายใจเข้าโน้มตัวมาทางด้านหน้าค่ะดึงเข่าข้างขวาชิดหน้าอกแล้ววางเท้าขวาระหว่างมือถ้าวางไม่ถึงใช้มือข้างซ้ายดึงขึ้นมา กดเข่าซ้ายวางลงค่ะปลายเท้าราบพื้นกดสะโพกลงต่ำอกเปิดไหล่เปิดหน้าเชิด ตามองต่ำนะคะอัฏฐอัญชเนยาสนะหายใจเข้าหายใจออกก้าวเท้าข้างซ้ายคู่เท้าข้างขวาค่ะมือยังติดพื้นอยู่นะคะและเหยียดขาก้มหน้าอุตตนาสนะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมาค่ะยกแขนขึ้นเหนือศีรษะประกบมือผลักสะโพกไปทางด้านหน้าท้องแขนแนบหลังใบหูหัตถตาดาสนะหายใจออกลดแขนลงข้างลำตัวตาดาสนะเราจะทำต่อเนื่องนะคะ หายใจเข้า หายใจออกพนมมือกลางหว่างอกนมัสการลาสนะหายใจเข้ายกแขนขึ้นเหนือศีรษะหัตถตาดาสนะหายใจออกเขมวท้องพับตัวลงมือวางข้างเท้าด้านนอกอุตตนาสนะย่อเข่าสองข้างวางฝ่ามือให้นิ้วมือและนิ้วเท้าอยู่ระดับเดียวกันถอยเท้าซ้ายค่ะไปทางด้านหลังกดเข่าซ้ายปลายเท้าซ้ายราบกดสะโพกลงต่ำหมุนไหล่อกเปิดไหล่เปิดหน้าเชิดตามองต่ำอัฏฐอัญชเนยาสนะกลั้นหายใจตั้งเท้าซ้ายยกเข่าลอยเกร็งลำตัวถอยเท้าข้างขวาค่ะในท่าซันโตลาอาสนะหรือท่าแพลงพยายามโก่งสะบักหายใจออกวางเข่าวางอกวางคางอัสดังคะนมัสการาสนะหายใจเข้าสไลด์ลำตัวไปทางด้านหน้าปลายเท้าราบยกสะดือห่างจากเบาะไม่เกิน2นิ้วผู้ชงคาสนะหายใจออกดันตัวตั้งเข่าตั้งปลายเท้าผลักสะโพกเหยียดขาอโดมุขสวาลสนะหรือ downward facing dog หายใจเข้าดึงเข่าซ้ายชิดอกค่ะโน้มตัววางเท้าซ้ายกดเข่าข้างขวาลง ปลายเท้าลาบพยายามไม่ให้หัวเข่าซ้ายนะคะเลยปลายเท้า เงยหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกก้าวเท้าข้างขวาคู่เท้าข้างซ้ายและเหยียดขาก้มหน้าค่ะอุตนาสนะหายใจเข้ายกตัวผลักสะโพกวาดแขนขึ้นหัตถตาดาสนะต่อเนื่องเลยพับตัวลงหายใจออกค่ะอุตนาสนะย่อเข่าลงไปถอยเท้าขวาไปด้านหลังค่ะกดเข่าปลายเท้าลาบอัฏฐอัญชเนยาสนะหายใจเข้ากลั้นหายใจถอยเท้าข้างซ้ายเป็นท่าสันโตราอาสนะหายใจออกวางเข่าวางอกวางคางอัสดังคนมัสการาสนะหายใจเข้าไปค่ะ Cobra Pose หายใจออกตั้งปลายเท้าผลักสะโพกยกขึ้นมาอโดมุขสวานสนะหรือ downward facing dog หายใจเข้าดึงเข่าขวาโน้มตัววางเท้าขวากดเข่าซ้ายเงยหน้าอัฏฐอัญชเนยาสนะหายใจออกก้าวเท้าซ้ายจ้าแล้วเหยียดขาก้มหน้าอุตนาสนะหายใจเข้ายกตัว วาดแขนหัตถตาดาสนะหายใจออกพับตัวลงมือวางอุตนาสนะย่อเข่าลงถอยเท้าข้างซ้ายไปทางด้านหลังค่ะกดเข่าวางเงยหน้าอัฏฐอัญชเนยาสนะหายใจเข้ากลั้นหายใจ ถอยเท้าข้างขวาไปสันโตราอาสนะหรือ plank pose หายใจออกวางเข่าวางอกวางคางอัสดังคนมัสการาสนะหายใจเข้าสไลด์ลำตัว Cobra Pose ภุชงคาสนะ หายใจออกตั้งเข่าตั้งปลายเท้าอโดมุขสวาสนะยกขาเหยียด หายใจเข้าดึงเท้าซ้าย วางระหว่างมือกดเข่าขวาเงยหน้าอัฏฐอัญชเนยาสนะ หายใจออกก้าวเท้าข้างขวาค่ะแล้วเหยียดขาก้มหน้าอุตนาสนะหรือ standing forward bend หายใจเข้าหัตถตาดาสนะหายใจออกพับตัวลง ย่อเข่าค่ะถอยเท้าขวาไปทางด้านหลังอัฏฐอัญชเนเงยหน้าขึ้น กลั้นหายใจสันโตระอาสนะแพลงถอยไปและวางเข่าวางอกวางคางอัสดังคานมัสการลาสนะหายใจออกหายใจเข้า Cobra Pose หายใจออก downward facing dog หรืออโดมุขสวานาสนะค่ะ หายใจเข้าก้าวเท้าขวาวางระหว่างมือค่ะกดเข่าซ้ายเงยหน้าอัฏฐอัญชเนยาสนะหายใจออกก้าวเท้าซ้าย standing forward bend หายใจเข้ายกตัวยกแขนขึ้นผลักสะโพกหัตถตาดาสนะหายใจออกแมวท้องพับตัวลงมือวาง ย่อเข่าถอยเท้าซ้ายไปทางด้านหลังค่ะกดเข่าซ้ายเงยหน้าอัฏฐอัญชเนยาสนะ กั้นหายใจถอยเท้าขวาคู่เท้าซ้ายเป็นท่า plank pose หายใจออกวางเข่าวางอกวางคางลงค่ะข้อศอกแนบลำตัวอัสดังคณมัสการาสนะหายใจเข้าภุชงคาสนะ หายใจออกตั้งเข่าตั้งปลายเท้าผลักสะโพกยกสะโพกสูงกดส้นเท้าลงอโดมุขสวานาสนะหายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายวางระหว่างมือกดเข่าขวาเงยหน้าขึ้นมา หายใจออกก้าวเท้าขวาคู่เท้าซ้ายเหยียดขาก้มหน้า มือไม่ถึงเลื่อนมาจับที่ข้อเท้าได้นะคะหายใจเข้ายกตัวยกแขน หายใจออกพับตัวลงมือวาง ย่อเข่าลงค่ะถอยเท้าขวาไปทางด้านหลังค่ะกดเข่าวางเงยหน้าค่ะ กลั้นหายใจถอยเท้าซ้ายคู่เท้าขวาเป็นท่าแพลงหายใจออกวางเข่าวางอกวางคาง หายใจเข้าสไลด์ลำตัวครอบบ้า หายใจออกตั้งปลายเท้าตั้งเข่าอโดมุขสวาสนะ หายใจเข้าก้าวเท้าขวาวางระหว่างมือกดเข่าซ้ายเงยหน้าค่ะอัฏฐอัญชเนยาสนะหายใจออกก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวา standing forward bend หรืออุตนาสนะหายใจเข้ายกตัวผลักสะโพกไป หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลงมือวาง ย่อเข่าลงถอยเท้าซ้ายไปทางด้านหลังกดเข่าซ้ายเงยหน้าอัฏฐอัญชเนยาสนะหายใจเข้า กลั้นหายใจถอยเท้าขวาสันโตลอาสนะหายใจออกวางเข่าวางอกวางคาง หายใจเข้าสไลด์ลำตัวขอบบ้า หายใจออกตั้งปลายเท้าอโดมุขสวานาสนะ หายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายวางกดเข่าขวาเงยหน้าอัฏฐอัญชเนยาสนะ หายใจออกดึงเท้าขวาคู่เท้าซ้ายอุตตนาสนะ หายใจเข้ายกตัวผลักสะโพก หายใจออกพับตัวลงมือวาง ย่อเข่าลงไปจ้ะแล้วก็ถอยเท้าข้างขวาเงยหน้าอัฏฐอัญชเนหายใจเข้า การหายใจถอยซ้ายไปแพลงหายใจออกวางเข่าวางอกวางคางลง หายใจเข้าครอบบ้า หายใจออก downward facing dog หายใจเข้าดึงเข่าขวาชิดอกก้าวเท้าขวาวางและกดเข่าซ้ายเงยหน้าอัฏฐอัญชเนยาสนะ หายใจออกก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาอุตตนาสนะ หายใจเข้ายกตัวผลักสะโพก หายใจออกเขม่าท้องพับตัวลงมือวาง วางไม่ถึงอย่าลืมนะคะจับข้อเท้าย่อเข่าถอยเท้าซ้ายไปทางด้านหลังกดเข่าลงเงยหน้าอัฏฐอัญชเนหายใจเข้า กลั้นหายใจถอยเท้าขวาเป็นท่าแพลง หายใจออกวางเข่าวางอกวางคางลงอัสดังคณมัสการาสนะหายใจเข้าคอบบ้า หายใจออกอโดมุขสวานาสนะยกสะโพกสูงขึ้นค่ะ หายใจเข้าดึงเท้าข้างซ้ายวางระหว่างมือค่ะ และเงยหน้าขึ้นมา หายใจออกดึงเท้าข้างขวาเหยียดก้ม หายใจเข้ายก หายใจออกแมวท้องพับตัวลงมือวาง ย่อเข่าลงถอยเท้าข้างขวาไปทางด้านหลังกดเข่าเงยหน้าค่ะ กั้นหายใจถอยเท้าซ้ายแพลง หายใจออกวางเข่าวางอกวางคางลงไป หายใจเข้าสไลด์ลำตัวผู้ชง หายใจออกยกสะโพกสูงอโดมุขะหายใจเข้าก้าวเท้าข้างขวาอัฏฐอัญชเนยาสนะเงยหน้า หายใจออกก้าวเท้าซ้ายก้มตัวเหยียดขาอุตตนาสนะหายใจเข้ายกตัวผลักสะโพก หายใจออกขมวดท้องพับตัวลงมือวาง ย่อเข่าลงค่ะถอยเท้าซ้ายไปทางด้านหลังกดเข่าปลายเท้าล่างเงยหน้าอัฏฐอัญชเนยาสนะ กลั้นหายใจถอยเท้าขวาเป็นแพลงหายใจออกวางเข่าวางอกวางคาง หายใจเข้าขอบบ่า หายใจออกผลักตัวยกขึ้นอโดมุขะค่ะ หายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายวางระหว่างมือกดเข่าขวาเงยหน้าอัฏฐอัญชเนยาสนะ หายใจออกก้าวเท้าข้างขวาเหยียดขาก้มหน้า หายใจเข้ายกตัวผลักสะโพก และหายใจออกลดแขนลงผ่อนคลาย ท่าที่เราทำไปนะคะทั้งหมดเลยนะคะก็จะเป็นชื่อท่าสุริยนมัสการหรือท่าไหว้พระอาทิตย์แบบดั้งเดิมค่ะแค่คุณเริ่มต้นในการทำท่าสุริยนมัสการนะคะวันหนึ่งนะคะ12รอบนะคะใช้เวลาประมาณ20นาทีก็จะได้ในเรื่องของสุขภาพแล้วนะคะโยคะนะคะเน้นในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อการผ่อนคลายนะคะแล้วก็รวมไปถึงการฝึกในเรื่องของความอดทนแล้วก็ความแข็งแรงให้กับร่างกายและของเราด้วยนะคะและที่สำคัญถ้าทำได้ต่อเนื่องมากกว่าเดิมไปเรื่อยๆนะคะอาจจะเป็น30นาทีหรือ45นาทีนะคะก็จะเพิ่มในเรื่องของการเผาผลาญไขมันภายในร่างกายได้คุณนกละลานะคะก็ขอฝากคลิปโยคะเพื่อสุขภาพนี้นะคะไว้ให้กับทุกคนนะคะเป็นการเริ่มต้นการออกกำลังกายง่ายๆด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ